คิมซอนโฮออกแถลงการณ์ยอมรับเป็นนักแสดงอักษรย่อ K เกลี้ยกล่อมอดีตแฟนสาวทำแท้ง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม นางสาว A นามสมมุติ ได้ออกมาเปิดเผยว่าเธอได้เดทกับนักแสดงอักษรย่อ K ในปี สองพันยี่สิบ และอ้างว่า K เกลี้ยกล่อมให้เธอทำแท้ง เรื่องนี้กลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลกโซเชียล เพราะหลายๆคนคาดว่านักแสดงอักษรย่อ K คนนั้นคือคิมซอนโฮเวลาผ่านมา สาม วัน ล่าสุดวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม คิมซอนโฮ ได้ออกมาแถลงการณ์เป็นลายลักษณ์อักษรยอมรับว่าเขาคือ นักแสดงอักษรย่อ K ที่นางสาว A กล่าวถึงนั่นเอง คิมซอนโฮบอกว่าเขานั้นอยากจะขอพบกับนางสาว A และกล่าวขอโทษเธออย่างจริงใจ คิมซอนโฮพูดเพิ่มเติมว่า ขอโทษทุกคนที่ไว้วางใจในตัวเขา เขาจะใช้เวลาต่อจากนี้เพื่อขอโทษผู้คนเป็นจำนวนมาก สุดท้ายนี้เขาขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ คิมซอนโฮได้ก้าวสู่วงการบันเทิงเป็นเวลา สิบ ปีแล้ว แต่เพิ่งจะดังเป็นพลุแตกตอนแสดงในซีรีส์เรื่อง Start Up และก้าวเข้าสู่นักแสดงเกรด A หลังจากแสดงซีรีส์เรื่อง hometownchachacha คู่กับชินมินอา โดยเขากำลังจะมีผลงานการแสดงภาพยนตร์อีกสองเรื่องนั่นก็คือ Sad Tropics และ Dog Days ที่กำลังจะเริ่มการถ่ายทำ แต่ต่อจากนี้อาจจะต้องม้วนเสือพับโปรเจกต์ไปก่อน หรือจะยังไงก็ต้องรอฟังข่าวกันต่อไป ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปคิมซอนโฮอาจจะยืนอยู่ในวงการอย่างยากลำบาก หรืออาจจะไม่มีที่ยืนเลยก็เป็นไปได้ นักแสดงหลายๆคนที่มีข่าวฉาว มักจะไม่ค่อยมีโอกาสได้กลับมารับผลงานต่างๆอีกเลย ยิ่งเป็นในกรณีของคิมซอนโฮ ที่เกลี้ยกล่อมให้ผู้หญิงทำแท้งด้วยแล้ว ถือเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากเลยทีเดียว